ณ ประเทศไทย แม็ก วิศวกรหนุ่มได้เดินทางมาทำงานติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยให้กับบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพ หลังจากที่เขาทำงานเสร็จ แม็กก็ได้กลับมายังที่พักเพื่อเตรียมตัวเดินทางกลับประเทศในวันพรุ่งนี้ แต่ได้ว่าพอมาถึงพนักงานโรงแรมเนี่ยก็บอกว่ามีพัสดุกล่องหนึ่งถูกส่งมาให้กับแม็ก ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ด้วยความที่มันจ่าหน้าซองมาในชื่อของแม็ก เขาเลยตัดสินใจเก็บมันกลับไปยังห้องพัก โดยทันทีที่มาถึงแม็กเลยตัดสินใจนำกล่องพัสดุใบนั้นมาเปิดดูทันที ซึ่งดูเหมือนว่าภายในกล่องเนี่ยจะมีโทรศัพท์แปลกๆเครื่องหนึ่ง แม็กจึงทำการเปิดโทรศัพท์เครื่องนั้น และคิดว่ามันเนี่ยคงจะเป็นโทรศัพท์มือถือธรรมดาทั่วไป แต่ทว่าในขณะที่เขากำลังเก็บข้าวของอยู่ จู่ๆมือถือเครื่องนั้นก็ได้แจ้งเตือนว่ามีข้อความบางอย่างถูกส่งมา โดยข้อความได้ระบุว่าตอนนี้ทางที่พักของเขาได้มีโปรโมชั่นพิเศษลดครึ่งราคาหากว่าเขาพักอยู่ต่อ และมันเนี่ยก็เป็นราคาพิเศษเฉพาะแม็กเท่านั้น แม็กพอรู้เช่นนั้นเขาเลยตัดสินใจลองโทรไปถามพนักงานว่าโปรโมชั่นพิเศษที่โทรศัพท์บอกเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า ซึ่งทางพนักงานก็บอกว่ามีจริง ซึ่งไหนๆราคามันก็ถูกถึงขนาดนี้แล้ว เขาเลยตัดสินใจพักอยู่กรุงเทพต่ออีกสักคืน และได้ทำการโทรไปยกเลิกเที่ยวบินของเขาในวันพรุ่งนี้ ตัดมาที่ในวันต่อมา ในขณะที่แม็กกำลังนั่งเหลสาวที่สระว่ายน้ำอยู่นั้น เขาเนี่ยก็ได้บังเอิญไปเห็นข่าวรายงานเรื่องเครื่องบินตกในทีวี และสิ่งที่ทำให้แม็กต้องตกใจก็คือ เครื่องบินลำที่ตกนั้นมันดันเป็นเครื่องบินลำเดียวกันกับที่เขาเพิ่งจะยกเลิกไปเมื่อวาน นั่นเลยแปลว่าหากแม็กตัดสินใจเดินทางกลับประเทศของเขาไปตั้งแต่เมื่อวาน เขานั้นก็คงจะเสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกไปแล้ว จากนั้นโทรศัพท์ของแม็กก็ดังขึ้นอีกครั้ง โดยในครั้งนี้ได้มีข้อความส่งมาบอกให้แม็กไปซื้อหุ้นของบริษัทที่มีชื่อว่าไซเซอร์ ถ้าเกิดว่าเขาอยากกลายเป็นเศรษฐี ต่อมาแม็กเลยไปขอบคุณพนักงานโรงแรม เพราะเขาคิดว่าทางโรงแรมเนี่ยน่าจะเป็นคนส่งโทรศัพท์เครื่องนั้นมาให้เขา และมันก็ทำให้แม็กรอดชีวิตมาได้ แต่พนักงานก็บอกว่าเขาไม่ได้ส่งโทรศัพท์เครื่องนั้นไปให้กับแม็ก และก็ไม่ได้ส่งข้อความใดๆไปให้เขาทั้งนั้น เขาเลยหยิบโทรศัพท์เครื่องนั้นออกมาดู และพบว่าข้อความที่ถูกส่งมาทั้งหมด เป็นข้อความที่ไม่ได้ระบุชื่อผู้ที่ส่งมา แม็กจึงทำการโทรไปหาทางบริษัทของมือถือเครื่องนั้น เพื่อถามว่าใครเป็นคนส่งมันมาให้กับเขา แต่ทว่าทางบริษัทก็ไม่ทราบเช่นกัน หลังจากที่แม็กกลับมาถึงห้อง เขานั้นก็ได้ไปเห็นข่าวในทีวี โดยมันเป็นข่าวเรื่องหุ้นของบริษัทไซเซอร์ ที่จู่ๆก็ได้พุ่งสูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นหุ้นตัวเดียวกันกับที่มือถือของแม็กบอกให้ซื้อ เรียกได้ว่าหากแม็กซื้อหุ้นไปตอนนั้น เขาคงทำเงินจากการขายหุ้นได้มหาศาลเลยก็ว่าได้ แม็กจึงได้พลาดโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ เช้าวันต่อมา ในขณะที่แม็กกำลังจะเช็คเอาท์จากที่พัก เขาเนี่ยก็ได้รับข้อความจากโทรศัพท์อีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้มันเนี่ยบอกให้แม็กเดินทางไปที่ประเทศปรากและเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง คราวนี้เขาเลยตัดสินใจเชื่อข้อความนั่น และได้เดินทางไปที่ประเทศปรากทันที และทันทีที่มาถึงสนามบิน แม็กก็ได้เจอกับคนขับแท็กซี่คนหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีแท็กซี่เดินมาหาลูกค้าที่สนามบิน หลังจากที่ตกลงราคากันได้ แม็กเลยตัดสินใจเดินทางเข้าเมืองไปพร้อมกับแท็กซี่คนนั้น ซึ่งในระหว่างทางคนขับจึงแนะนำตัวว่าเขาเนี่ยมีชื่อว่ายูริและมาจากมอสโก โดยหลังจากที่เขาได้เห็นโทรศัพท์ของแม็กแล้วยูริเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะมือถือเครื่องนั้นเป็นรุ่นที่ยังไม่วางขายแม็กเลยโกหกไปว่าเขาเนี่ยได้มันเป็นของขวัญ ยูริจึงได้มอบนามบัตรให้กับเขาพร้อมบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเซียนเรื่องอุปกรณ์ไอทีหากแม็กอยากได้อุปกรณ์เสริมเช่นหูฟังหรือ gadget ต่างๆก็สามารถติดต่อมาหายูริได้เสมอ หลังจากที่แม็กเดินทางมาถึงที่พักเขาก็ยังสงสัยกับมือถือเครื่องนั้นไม่หาย แม็กเลยทำการโทรไปถามบริษัทขนส่งเพื่อถามว่าใครเป็นคนส่งพัสดุมาให้กับเขาเพราะที่หน้ากล่องก็ไม่ได้ระบุที่อยู่ของผู้ที่ส่งมา แต่สุดท้ายพวกเขาเนี่ยก็ไม่สามารถบอกได้เพราะทางบริษัทเองก็มีนโยบายไม่ให้เปิดเผยข้อมูลของลูกค้าเพื่อป้องกันสิทธิความเป็นส่วนตัวหลังจากนั้นไม่นานข้อความปริศนาก็ได้ถูกส่งมาอีกครั้งโดยมันได้บอกให้เขาไปยังเครื่องเล่นสล็อตหมายเลขสิบสามแม็กเลยตัดสินใจไปที่คาสิโนของโรงแรมและมุ่งตรงไปยังเครื่องเล่นหมายเลขสิบสามทันที ซึ่งพอมาถึงก็ปรากฏว่ามีคนกำลังนั่งเล่นอยู่โดยในข้อความได้ระบุไว้ว่าหากคุณเล่นตู้นั่นอีกสี่ครั้งจะได้แจ็คพอตซึ่งชายอีกคนเนี่ยกำลังเล่นอยู่แม็กที่ไม่อยากปล่อยโอกาสหาเงินของเขาหลุดมือไปอีกครั้งเขาจึงทำการเข้าไปคุยกับชายคนนั้นและบอกว่าเขานั้นรู้สึกถูกชะตากับเครื่องเล่นนี้มากแม็กเลยทำการเสนอเงินให้กับชายคนนั้นเป็นจำนวนหนึ่งร้อยยูโรเพื่อแลกกับให้ชายคนนั้นลุกออกไป ซึ่งผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็รับข้อเสนอ โดยหลังจากที่แม็กได้เล่นเครื่องนั่นมันเนี่ยก็เป็นไปตามที่โทรศัพท์เครื่องนั้นบอกแม็กได้ชนะแจ็คพอตจากเครื่องเล่นหมายเลขสิบสาม ซึ่งในเวลาเดียวกันทางทีมงานของคาสิโนเนี่ยก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นผ่านกล้องวงจรปิดโดยพวกเขาได้เห็นเหตุการณ์ในตอนที่แม็กเสนอเงินให้กับผู้ชายอีกคนให้ลุกออกไปหลังจากนั้นเขาเนี่ยก็แจ็คพอตแตกมันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยรู้ว่าตู้นั่นจะจ่ายแจ็คพอตให้ จอห์นหรือหัวหน้าคนคุมเนี่ยจึงสั่งให้ทั้งหมดเริ่มเฝ้าจับตาดูแม็ก ต่อมาแม็กจึงได้รับข้อความให้ไปยังโต๊ะหมายเลขหกเขาจึงนำเงินรางวัลทั้งหมดที่เพิ่งได้มาไปลงเดิมพันตามที่ข้อความนั่นบอกและมันก็ทำให้เขากลายเป็นผู้ชนะอีกครั้ง ในตอนนั้นเองจอห์นหรือหัวหน้าคนคุมเนี่ยก็ได้สังเกตไปเห็นว่าแม็กมักชอบมองไปยังโทรศัพท์มือถือของตัวเองเสมอ ซึ่งมันเนี่ยดูมีพิรุธมากเขาได้ส่งรปภไปบอกกับแม็กว่าที่แห่งนี้ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือในขณะเล่น แม็กจึงคิดแผนบางอย่างขึ้นมาได้ โดยเขาได้โทรไปหายูริหรือแท็กซี่ที่เป็นคนให้นามบัตรเขามาและถามว่าเขาเนี่ยพอจะมีอุปกรณ์ที่สามารถอ่านข้อความทางมือถือได้โดยที่ไม่ต้องดูมันไหม ยูริจึงบอกว่ามีแต่ต้องขอเวลาเตรียมอุปกรณ์ก่อนโดยหลังจากที่ตกลงราคากันเสร็จแม็กก็ได้กลับไปยังโรงแรมอีกครั้ง ซึ่งในตอนนั้นเองเขาก็ได้บังเอิญผ่านไปเห็นชายหญิงคู่หนึ่งที่กำลังทะเลาะกันเขาจึงพยายามจะเข้าไปห้ามมันเลยทำให้แม็กถูกผู้ชายคนนั้นซัดหน้าจนเกิดสลบไป โดยในขณะที่หมดสติผู้หญิงและผู้ชายคนนั้นก็ได้เข้ามาค้นตัวแม็กทั้งสองได้นำซิมการ์ดจากมือถือของแม็กมาคัดลอกข้อมูล ซึ่งชายหญิงทั้งสองเนี่ยเป็นลูกน้องของจอห์นหรือหัวหน้าคนคุมนั่นเองจากนั้นหญิงสาวก็ทำการปลุกแม็กขึ้นมาและได้กล่าวขอโทษที่ทำให้แม็กต้องมาโดนลูกหลงพร้อมแนะนำตัวว่าเธอเนี่ยมีชื่อว่าคามิล่า ซึ่งไอ้แม็กเนี่ยมันก็ดันหลงเสน่ห์ของเธอ ทั้งสองจะได้พูดคุยกันเล็กน้อย ก่อนที่คาเมล่าจะขอตัวกลับ โดยหลังจากที่จอห์นได้ข้อมูลจากซิมการ์ดของแม็กมาแล้ว เขาเนี่ยจึงนำมาตรวจสอบ แต่มันก็ไม่พบข้อมูลอะไรเลย พวกเขาไม่สามารถตรวจสอบที่อยู่ หรือข้อมูลของคนที่ส่งข้อความนั่นได้ ในเวลาเดียวกัน ยูริก็เดินทางมาหาแม็กพร้อมนำอุปกรณ์หูฟังส่งสัญญาณมาติดตั้งให้กับเขา ซึ่งมันเนี่ยจะสามารถช่วยอ่านข้อความผ่านมือถือได้ โดยยูริได้บังเอิญไปเห็นข้อความปริศนาที่ถูกส่งมาในมือถือของแม็ก แม็กเลยถามกับเขาว่ายูริเนี่ยสามารถตรวจสอบข้อมูลของผู้ที่ส่งข้อความนั่นมาได้หรือเปล่า ยูริเลยบอกว่าได้ แต่เขาเนี่ยต้องกลับไปตรวจสอบที่มอสโกหรือบ้านของเขา เพราะที่นั่นมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจสอบอยู่ ต่อมาแม็กจึงกลับเข้าไปหาเงินอีกครั้ง โดยในครั้งนี้ข้อความนั่นได้บอกให้แม็กไปเดิมพันยังเครื่องเล่นที่มีแจ็คพอตสูงที่สุดหรือประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาท และเมื่อแม็กเริ่มเล่น เขาเนี่ยก็สามารถทำแจ็คพอตแตกได้ราวกับปาฏิหาริย์ ทุกคนต่างปรบมือและแสดงความยินดีกับแม็ก จากนั้นจู่ๆพวกรปภเนี่ยก็ได้พยายามจะเข้ามาจับกุมเขา แม็กที่เห็นท่าไม่ดีจึงรีบหนี แต่ทว่าสุดท้ายเขาเนี่ยก็ถูกชายคนหนึ่งโผล่มาซัดจนตีลังกาล้มลง ก่อนที่ชายคนนั้นจะบอกว่าตัวเองเนี่ยคือ เอฟ บี ไอ และพยายามจะพาตัวแม็กกลับไปด้วย จอห์นหรือหัวหน้าคนคุมที่ไล่ตามมาเลยพยายามจะหยุดพวก เอฟ บี ไอ และบอกว่าแม็กเนี่ยเป็นคนของเขา ซึ่งดูเหมือนว่าจอห์นเนี่ยจะเคยเป็น เอฟ บี ไอ มาก่อน พวกเขาเลยรู้จักกัน แต่พวก เอฟ บี ไอ ก็ไม่สนและได้พาตัวแม็กกลับไปทันที โดยพวกเขาได้จับตัวแม็กมายังโรงงานร้างแห่งหนึ่ง เดฟหรือหนึ่งใน เอฟ บี ไอ พยายามถามกับแม็กเรื่องโทรศัพท์ที่เขาได้รับมา และถามว่าเขาทำงานให้ใคร แต่แม็กเนี่ยก็ไม่รู้เรื่อง เพราะเขาได้มันมาจากพัสดุ สาบานเลยก็ได้ ซึ่งพวก เอฟ บี ไอ เนี่ยก็อยากรู้ว่าใครเป็นคนส่งข้อความนั่นมาให้กับแม็ก ซึ่งพอเดฟรู้ว่าแม็กเนี่ยไม่รู้จริงๆ เขาจึงยอมปล่อยแม็กไป และไม่นานจอห์นหรือหัวหน้าคนคุมเนี่ยก็ไล่ตามพวกเขามาจนทัน แล้วถามกับเดฟว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆถึงได้บุกมาจับตัวคนในถิ่นของเขา เดฟเลยตัดสินใจเล่าเรื่องภารกิจของเขาให้จอห์นหรืออดีตเพื่อนร่วมงานของเขาฟัง ว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังตามสืบเรื่องที่มีผู้คนได้รับข้อความปริศนาทางโทรศัพท์ โดยข้อความพวกนั้นจะบอกวิธีหาเงินให้กับเหยื่อ ซึ่งแม็กเนี่ยไม่ใช่คนแรก ชายคนแรกที่ได้รับข้อความเนี่ยเป็นผู้บริหารบริษัทสินเชื่อรายใหญ่ ส่วนคนต่อมาเป็นนายหน้าขายที่ ทั้งสองได้รับข้อความแนะนำให้ไปซื้อหุ้น และพวกเขาเนี่ยก็สามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำจากข้อความปริศนาพวกนั้น ซึ่งเหยื่อรายล่าสุดที่ได้รับข้อความคือหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นพนักงานดูแลระบบไอทีของกระทรวงกลาโหม เธอนำเงินไปซื้อหุ้นตามที่ข้อความนั่นบอก จนวิธีหาเงินกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับเธอ ซึ่งล่าสุดจู่ๆเธอเนี่ยก็ได้ทำการเข้าไปปิดระบบ firewall หรือระบบป้องกันการย้ายข้อมูลของกระทรวง จอห์นเลยถามว่าใครเป็นคนส่งข้อความพวกนั้น แต่เดฟเนี่ยก็ไม่รู้ เพราะพวกเขากำลังตามแกะรอยกันอยู่ ซึ่งเหยื่อทุกคนที่ได้รับข้อความก็มักจะมีจุดจบแบบเดียวกัน นั่นคือความตาย พวกเขาทั้งสามได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ โดยทาง เอฟ บี ไอ ได้รับความช่วยเหลือจากเบิร์กหรือผู้ดูแลระบบสอดแนมขั้นสูงของ เอ็น เอส เอ มันเลยทำให้พวกเขาได้มาเจอกับแม็ก เดฟเลยอยากจะให้จอห์นรวมถึงแม็กเนี่ยมาช่วยพวกเขาตามจับคนที่ส่งข้อความนั่น แม็กจึงต้องยอมช่วยเดฟ เพราะหากเขาไม่ยอมช่วย เดฟนั้นจะทำการแจ้งจับเขาข้อหาฉ้อโกงจากเหตุการณ์ในคาสิโน และในคืนนั้นเดฟก็ได้ทำการยึดมือถือของแม็กกลับไป ส่วนแม็กก็ต้องกลับไปกักตัวในที่พักเพื่อความปลอดภัย เช้าวันรุ่งขึ้น จอห์นเนี่ยได้เดินทางไปหามูลเลอร์ หรือหัวหน้าของเขา ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของคาสิโน ซึ่งมูลเลอร์เนี่ยก็รู้เรื่องที่แม็กชนะแจ็คพอตแล้ว มันเลยทำให้เขาต้องสูญเสียเงินกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท เขาเนี่ยจึงอยากรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ มูลเลอร์เลยสั่งให้จอห์นไปตามสืบมา แต่กลับมาที่แม็ก ในขณะที่เขากำลังนั่งเบื่ออยู่ในห้องอยู่นั้น คามิล่าก็ได้โทรมาชวนเขาไปดื่ม ทั้งสองได้พูดคุยกันอย่างถูกคอ แต่น่าเสียดายที่แม็กดันถูกเรียกตัวโดยจอห์นซะก่อน ตอนนี้เดฟกำลังจะเริ่มแผนการในการตามแกะรอยข้อความปริศนานั่น โดยจากการช่วยเหลือของเบิร์กทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถแกะรอยที่อยู่ของมันได้แล้ว เหลือเพียงแค่รอให้มันส่งข้อความมาอีกสามครั้ง พวกเขาเนี่ยก็จะรู้ที่อยู่ของมันทันที สิ่งที่แม็กต้องทำคือการทำตามที่ข้อความนั่นบอก จนกว่ามันจะส่งมาครบสามครั้ง และไม่นานหลังจากที่เขาเปิดมือถือ มันเนี่ยก็ส่งข้อความมาทันที โดยข้อความนั่นได้บอกให้แม็กไปนั่งที่โต๊ะ วี ไอ พี โดยแม็กได้วางเดิมพันทั้งหมดของเขา และทำตามที่ข้อความปริศนานั่นบอก แต่ทว่าในครั้งนี้มันเนี่ยกลับไม่เป็นไปอย่างที่พวกเขาคิด เพราะผลปรากฏว่าแม็กเดิมพันแพ้ จากนั้นข้อความปริศนาก็ได้ส่งมาเตือนแม็กว่าหากเขาปิดเครื่องอีกแล้วก็มันเนี่ยจะฆ่าเขาซะ และเมื่อข้อความถูกส่งมาครบสามครั้ง มันเลยทำให้ เอฟ บี ไอ และพวกเบิร์กสามารถตามรอยของผู้ที่ส่งข้อความมาจนเจอ แต่ทว่าหลังจากที่เบิร์กได้รู้ว่าข้อความนั่นถูกส่งมาจากที่ไหน จู่ๆเขาเนี่ยก็สั่งให้ทั้งหมดรีบปิดระบบค้นหาทุกอย่างซะ โดยเบิร์กได้โทรไปรายงานกับเดฟว่าข้อความนั่นถูกส่งมาจากเอเชลอน เดฟจึงบอกให้ทุกคนรีบยกเลิกภารกิจ จากนั้นเขาเนี่ยจึงนำโทรศัพท์มือถือของแม็กกลับไปด้วย ซึ่งจอห์นเนี่ยก็พอจะเดาได้ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเอเชลอนแน่ๆ ซึ่งเอเชลอนนั้นคือสุดยอดคอมพิวเตอร์ของ เอ็น เอส เอ ที่ใช้คัดกรองข้อมูล รวมถึงการสื่อสารจากทั่วโลก จอห์นและแม็กจึงเดาว่ามันต้องเป็นฝีมือของคนใน เอ็น เอส เอ แน่ ต่อมาเบิร์กเนี่ยเลยอยากรู้ว่าใครเป็นคนแฮ็กระบบของเอเชลอน แล้วส่งข้อความพวกนั้นออกไป เขาเนี่ยจึงบอกให้ทีมงานรีบตรวจสอบ เช้าวันต่อมา จอห์นได้ไปหามูลเลอร์ หรือเจ้านายของเขา พร้อมรายงานเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้มูลเลอร์ฟัง มูลเลอร์เลยสั่งให้จอห์นคอยจับตาดูแม็กต่อไป เพราะเขาเชื่อว่าแม็กเนี่ยจะต้องเป็นกุญแจสำคัญ ในการสาวไปถึงตัวคนที่ส่งข้อความมาแน่ จากนั้นก็ตัดมาที่แม็ก เย็นวันนั้นเขาเนี่ยมีนัดทานข้าวที่ห้องของคามิล่า และเมื่อบรรยากาศมันเริ่มพาไป ทั้งสองจึงได้มีอะไรกัน เช้าวันต่อมา ข้อความปริศนาก็ได้ถูกส่งมาอีกครั้ง เบิร์กเลยสั่งให้เดฟช่วยไปจัดหาคนในหน่วยที่มีหน้าตาคล้ายแม็กมา เพื่อสวมรอยเป็นแม็ก จากนั้นพวกเขาจึงส่งชายคนนั้นไปยังสถานที่ที่ข้อความนั้นส่งมาอีกที โดยเดฟและเบิร์กยังคงพยายามตามสืบว่าใครกันแน่ที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด และพอมาถึงไม่นานก็ได้มีข้อความส่งมาบอกให้เขาข้ามทางม้าลายซะ ซึ่งดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะเป็นกับดัก เพราะหลังจากที่เจ้าหน้าที่คนนั้นข้ามทางม้าลาย จู่ๆก็ได้มีรถขับพุ่งมาชนเขาจนเสียชีวิตไปทันที มันเลยแปลว่าไอ้คนที่ส่งข้อความนั้นเนี่ยมันรู้ครับ ว่านั่นเนี่ยไม่ใช่แม็กตัวจริง ในเวลาเดียวกันแต่กลับมาที่แม็ก คาเมล่าได้ตัดสินใจบอกความจริงกับเขาว่าเธอเนี่ยทำงานให้กับจอห์น ซึ่งในตอนนั้นเองคาเมล่าก็ได้มองไปเห็น sniper ที่กำลังจะซุ่มยิงพวกเขาทั้งสองคนอยู่ เธอเนี่ยจึงบอกให้แม็กรีบหมอบลง โดยมันได้พยายามจะกระหน่ำยิงมาที่ทั้งสองแบบไม่ยั้ง คาเมล่าจึงรีบพาตัวแม็กเข้าไปหลบในห้องน้ำ และไม่นานก็มีมือปืนสองคนบุกมาที่ห้อง และพยายามจะพังประตูเข้ามา คาเมล่าจึงรีบวิ่งไปหยิบเหล็กแหลม และใช้มันแทงทะลุประตูออกไปโดนพวกมันคนหนึ่งจนเสียชีวิต และพอพวกมันเข้ามาได้ มันเนี่ยก็พยายามจะเดินตรงเข้าไปเล่นงานแม็กในห้องน้ำ คาเมล่าจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยแม็กทันที โดยเธอได้เปิดฉากต่อสู้กับมือปืนคนนั้นอย่างสุดกำลัง แต่ทว่าเธอเนี่ยก็ไม่สามารถสู้แรงของผู้ชายได้ และพลาดท่าโดนมันเล่นงาน แม็กจึงรีบวิ่งเข้ามาช่วย จนสุดท้ายเธอเนี่ยก็สามารถจัดการกับมือปืนคนนั้นได้สำเร็จ และเมื่อเหตุการณ์เริ่มสงบลง จอห์นเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยทั้งสอง คาเมล่าเลยบอกให้จอห์นรีบพาแม็กหนีไปซะ จากนั้นก็ตัดมาที่เบิร์ก หนังจะเฉลยให้เราได้รู้ครับ ว่าแท้จริงแล้ว คนที่ส่งคนไปจัดการกับแม็กก็คือเบิร์กนั่นเอง โดยเขาต้องการจะปิดปากแม็กที่ดันไปล่วงรู้เรื่องการมีอยู่ของเอเชลอน ณ ใจกลางเมือง เดฟได้รับข้อความปริศนาอีกครั้ง โดยข้อความนั่นได้สั่งให้เขาส่งตัวแม็กมา ไม่อย่างนั้นมันเนี่ยจะสังหารเดฟซะ เดฟเนี่ยจึงได้รู้ครับว่าคนร้ายเนี่ยกำลังจับตาดูเขาอยู่เช่นกัน แต่กลับมาที่ฝั่งของแม็ก โดยแม็กเนี่ยพยายามขอให้จอห์นช่วยพาเขาไปซ่อนตัว จอห์นเลยบอกว่าเปล่าประโยชน์ เพราะพวกนั้นเนี่ยเป็นคนของ เอ็น เอส เอ สุดท้ายไม่ช้าก็เร็ว พวกมันก็จะหาเราเจอ สิ่งที่พวกเขาต้องทำตอนนี้คือการตามสืบให้ได้ ว่าใครที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด เพราะหากรู้ความจริง พวกเขาเนี่ยก็จะสามารถนำข้อมูลนี้ไปต่อรองกับพวก เอ็น เอส เอ ให้มันยอมปล่อยเราไปได้ แม็กเลยเสนอให้ลองไปหายูริที่มอสโกดู เพราะก่อนหน้านี้ยูริเนี่ยเคยบอกกับแม็กว่าเขามีอุปกรณ์ที่สามารถแฮ็กข้อมูลจากซิมการ์ดได้ ซึ่งในตอนแรกจอห์นเนี่ยก็ไม่เห็นด้วย แต่ด้วยความที่เขาเองก็ไม่มีแผนที่ดีไปกว่านี้ ทั้งสองเลยตัดสินใจเดินทางไปหายูริที่มอสโกทันที ทางด้านของเบิร์กหลังจากที่ระบบสอดแนมได้รายงานว่าแม็กเนี่ยได้เดินทางไปถึงมอสโกแล้ว เขาเลยสั่งให้ลูกน้องรีบตามไปที่นั่นเช่นกัน หลังจากที่แม็กและจอห์นเดินทางมาถึงมอสโก ทั้งสองจึงรีบมุ่งหน้าไปหายูริที่บ้านของเขา และพอมาถึงแม็กเนี่ยจึงขอให้ยูริช่วยแกะข้อมูลจากซิมการ์ดของเขา ซึ่งจอห์นก็สงสัยว่ายูริอาจจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด เพราะเขาดูรู้เรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์เครื่องนั้น แถมยูริก็ยังเสนอตัวช่วยแม็กทันทีอีก ยูริจึงบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนอยู่เบื้องหลังสาบานได้ เขาเลยอยากจะพิสูจน์ว่าตัวเองบริสุทธิ์โดยการนำซิมการ์ดของแม็กไปตรวจสอบ และหาว่าใครเป็นคนส่งข้อความ แต่ทว่าเขาเนี่ยก็ต้องใช้เวลาตรวจสอบประมาณสามชั่วโมง ในระหว่างนั้นแม็กและจอห์นเลยตัดสินใจออกไปเดินเล่นภายในเมืองเพื่อรอเวลา โดยแม็กได้ถามกับจอห์นเรื่องสาเหตุที่เขาตัดสินใจลาออกจาก เอฟ บี ไอ จอห์นเลยเล่าว่าเพราะในตอนนั้นเขาเนี่ยดันไม่เห็นด้วยกับนโยบายการแอบติดตามข้อมูลของเบิร์ก จอห์นเลยถูกบีบบังคับให้ต้องลาออก และเมื่อเวลาผ่านไปสามชั่วโมง ทั้งสองจึงได้กลับไปหายูริอีกครั้ง โดยในตอนนี้ยูริเนี่ยสามารถตรวจสอบข้อมูลจากซิมการ์ดของแม็กได้แล้ว ซึ่งพวกเขาทั้งสามก็ต้องพบความจริงที่น่าตกใจ เพราะมันไม่ได้มีใครแฮกเข้าไปในระบบของเอเชลอนและส่งข้อความพวกนั้นไปอย่างที่พวกเขาคิด แต่เป็นตัวของเอเชลอนเองต่างหากที่เป็นคนส่งข้อความพวกนั้นไปหาแม็ก มันเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด ส่วนสาเหตุที่ทำให้มันสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้นั้น ก็เพราะว่ามันเนี่ยเป็นโปรแกรมที่มีข้อมูลข่าวสารจากการสอดแนมจากทั่วทุกมุมโลก มันเลยนำเอาข้อมูลเหล่านั้นมาคำนวณหาความเป็นไปได้ และได้ผลลัพธ์ออกมาตามที่พวกเขาเห็น อย่างตอนเหตุการณ์เครื่องบินตกที่กรุงเทพ เอเชลอนได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลเชื้อเพลิงจากเครื่องบินลำที่ตก และพบว่าเครื่องบินลำนั้นเนี่ยมีค่าความผิดปกติของค่าน้ำมันเชื้อเพลิงเกินค่าสูงสุด และมีโอกาสทำให้เครื่องบินตกถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ทางสายการบินกลับรายงานว่าค่าน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติ มันเลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น แถมเอเชลอนก็ยังสามารถเข้าถึงข้อมูล รวมถึงกล้องวงจรปิดทุกเครื่องบนโลกได้ มันเลยรู้ถึงการเคลื่อนไหวของทุกอย่าง ซึ่งหลังจากที่พวกเขาได้รู้ความจริงทั้งหมด ไม่นานลูกน้องของเบิร์กก็ได้บุกมาที่บ้านของยูริ จอห์นและแม็กจึงต้องรีบหนีออกมา ทั้งสองได้แอบไปขโมยรถคันหนึ่ง และพยายามขับหนีจากพวก เอฟ บี ไอ ออกมา มันเลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยถูกคนพวกนั้นตามไล่ล่า พวกเขาทั้งสองได้ถูกพวก เอฟ บี ไอ ขับรถไล่ตามอย่างดุเดือด จนกระทั่งมาถึงทางตัน ซึ่งเดฟเนี่ยก็ไล่ตามพวกเขามาจนทัน จอห์นเลยตัดสินใจชักปืนออกไปสู้ เขาได้เปิดฉากยิงใส่รถของเดฟจนเกิดระเบิด เดฟเลยบอกว่าเขาเนี่ยแค่อยากจะมาคุย จากนั้นเขาจึงส่งโทรศัพท์มือถือให้กับแม็ก พร้อมบอกว่าเขาแค่อยากนำมาคืน เดฟได้บอกกับทั้งสองว่าเขาอยากจะให้แม็กช่วย เพราะมันต้องการตัวแม็ก และเดฟเองก็รู้แล้วเช่นกันว่าเอเชลอนเป็นคนส่งข้อความปริศนาพวกนั้นมา เดฟจึงขอร้องให้แม็กร่วมมือกับเขาเพื่อหยุดยั้งเรื่องทั้งหมด แม็กเนี่ยจึงตอบตกลง จากนั้นเอเชลอนก็ได้ส่งข้อความมาบอกให้แม็กไปที่โรงเก็บเครื่องบินแห่งหนึ่ง ทั้งสามจึงตัดสินใจออกเดินทางไปที่นั่นทันที ซึ่งในระหว่างทางพวกเขาจึงได้ไปหาข้อมูลเรื่องโรงเก็บเครื่องบินที่ทั้งหมดกำลังจะเดินทางไป โดยมันเนี่ยเป็นโรงเก็บเครื่องบินเก่าที่ถูกทิ้งร้างไว้หลายปีแล้ว แม็กเลยเล่าว่าเขาเนี่ยเคยเดินทางไปติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยที่นั่นมาก่อน เดฟได้สั่งให้ลูกน้องไปตามสืบว่าใครเป็นเจ้าของโรงเก็บเครื่องบินแห่งนั้น โดยหลังจากที่พวกเขาไปถึง เดฟเนี่ยก็บอกให้หน่วยสวาทบุกเข้าไปที่นั่น เพราะเขากลัวว่ามันเนี่ยจะเป็นกับดัก แต่มันกลับไม่ใช่อย่างที่คิด เพราะภายในโรงเก็บเครื่องบินแห่งนั้น มันเต็มไปด้วยเครื่องเซิร์ฟเวอร์มากมาย จากนั้นแม็กก็ได้รับข้อความจากเอเชลอนอีกครั้ง โดยมันเนี่ยได้สั่งให้เขาเปิดเซิร์ฟเวอร์พวกนั้น แม็กจึงทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์พวกนั้นทันที ทั้งหมดเลยคิดว่ามันเนี่ยอาจจะมีข้อมูลบางอย่างอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ก็เป็นได้ แต่หลังจากที่พวกเขาเปิดดูก็ปรากฏว่าไม่พบข้อมูลอะไรเลย เดฟเนี่ยเลยคิดว่าพวกเขาถูกหลอก แต่ในขณะที่เดฟกำลังจะกลับ ลูกน้องของเขาก็ได้เข้ามารายงานว่าเขาเนี่ยรู้แล้วว่าเจ้าของที่แห่งนี้เป็นใคร ซึ่งเจ้าของโรงเก็บเครื่องบินแห่งนี้ก็คือสจวตหรือนายหน้าขายที่ดินที่เป็นเหยื่อรายที่สองนั่นเอง แม็กเนี่ยจึงเริ่มเอะใจและได้รีบวิ่งกลับเข้าไปดูเซิร์ฟเวอร์อีกครั้ง มันเลยทำให้เขาได้รู้ครับ ว่าตอนนี้เอเชลอนเนี่ยกำลังย้ายข้อมูลทั้งหมดของมันมาที่เซิร์ฟเวอร์แห่งนี้อยู่ นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงเลือกแม็กเพราะเขาเนี่ยเป็นคนเดียวที่รู้รหัสเปิดเซิร์ฟเวอร์แห่งนี้ จากนั้นมันจึงเริ่มทำการอัปเกรดตัวเอง มันเลยทำให้พวกเขาได้รู้ครับ ว่าสาเหตุที่มันต้องการจะย้ายตัวเองออกมาจากเซิร์ฟเวอร์ของ เอ็น เอส เอ ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ทาง เอ็น เอส เอ เนี่ยเคยยื่นนโยบายเสนอให้ทางรัฐอัปเกรดเอเชลอน แต่สุดท้ายเรื่องนั้นก็ถูกปัดตกไป มันเลยต้องการที่จะอัปเกรดตัวมันเอง ซึ่งหากว่ามันสามารถอัปเกรดตัวเองได้สำเร็จ มันเนี่ยจะสามารถแทรกแซงคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องบนโลกได้ ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดข้อมูล การส่งข้อความ หรือแม้แต่การโทรคุยกัน เรียกได้ว่ามันเนี่ยจะสามารถเข้าถึงข้อมูล รวมไปถึงการเคลื่อนไหวทุกอย่างของคนบนโลกได้ เซิร์ฟเวอร์พวกนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ชั่วคราวของมัน หากมันอัปเกรดเสร็จ มันจะสามารถย้ายไปอยู่ในคอมเครื่องไหนในโลกก็ได้ เดฟเลยสั่งให้แม็กรีบปิดมันซะ แม็กเลยพยายามจะปิดมัน แต่ทว่าในตอนนั้นเอง เอเชลอนก็ได้ส่งข้อความมาเตือนให้พวกเขาเลิกขัดขวางมัน จากนั้นมันก็ทำการโชว์ข้อมูลทางการเงินของคนทั้งประเทศให้พวกเขาดู เพื่อขู่ไม่ให้พวกแม็กปิดเซิร์ฟเวอร์ ไม่งั้นมันเนี่ยจะนำข้อมูลของคนในประเทศไปปล่อย ซึ่งเอเชลอนเนี่ยก็ได้ข้อมูลทางการเงินทั้งหมดมาจากเหยื่อรายแรกที่เป็นผู้บริหารบริษัทสินเชื่อรายใหญ่นั่นเอง มันเลยทำให้ทั้งหมดไม่มีทางเลือก หากปิดระบบหรือทำลายเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ ข้อมูลของทุกคนก็จะโดนเผยแพร่ แม็กเลยอยากลองหาวิธีหยุดมัน เดฟเนี่ยจึงบอกให้แม็กรีบลงมือซะ จากนั้นเขาเนี่ยจึงรีบโทรไปรายงานสถานการณ์กับเบิร์ก แต่ถ้าว่าเบิร์กกลับไม่ต้องการให้พวกเขายับยั้งการอัปเดตของเอเชลอน เพราะมันเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องการมาตลอด และเขาก็มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยสามารถควบคุมมันได้ เดฟจึงได้ขัดคำสั่งของเบิร์กและยืนยันว่าเขานั้นจะต้องปิดระบบของเอเชลอนให้ได้ เบิร์กจึงทำการโทรไปสั่งให้พวกลูกน้องรีบไปจัดการเดฟและทุกคน แต่กลับมาที่แม็ก โดยเขาเนี่ยพยายามเจาะเข้าไปยังระบบรักษาความปลอดภัยเพื่อไม่ให้มันรู้ตัว แต่ว่าสุดท้ายเขาเนี่ยก็ทำไม่สำเร็จ แม็กเลยตัดสินใจเข้าไปยังระบบของเอเชลอนเพื่อติดต่อสื่อสารกับมัน โดยแม็กได้ทำการเอ่ยถามถึงจุดประสงค์ที่มันถูกสร้างขึ้นมา ซึ่งเอเชลอนก็ตอบว่ามันเนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องความมั่นคงของชาติ เขาจึงบอกว่าสิ่งที่มันกำลังทำอยู่เนี่ยมันกำลังเป็นภัยต่อคนในประเทศ ซึ่งในเวลาเดียวกันลูกน้องของเบิร์กก็เดินทางมาถึง และทั้งหมดก็ถูกมอบหมายคำสั่งให้มาหยุดพวกแม็ก จอห์นและเดฟเลยจำเป็นต้องถ่วงเวลาคนพวกนั้นเพื่อซื้อเวลาให้แม็กปิดระบบของเอเชลอน ทั้งสองฝ่ายจึงได้เปิดฉากสาดกระสุนใส่กันอย่างดุเดือด แต่ด้วยความที่พวกเขามีกันอยู่แค่สองคน ทั้งเดฟและจอห์นเนี่ยจึงตกเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบเป็นอย่างมาก แต่กลับมาที่แม็ก เขานั้นได้สั่งให้เอเชลอนไปค้นข้อมูลเรื่องการต่อต้านร่างกฎหมายการอัปเดตของเอเชลอน เพื่อให้มันได้ทบทวนถึงสิทธิและเสรีภาพของประเทศ จากนั้นเขาจึงสั่งให้มันทบทวนถึงสิ่งที่มันกำลังทำอยู่ว่ามันขัดต่อความมั่นคงของชาติหรือไม่ ซึ่งจากการประมวลผลเอเชลอนจึงได้ข้อสรุปว่ามันเนี่ยกำลังเป็นภัยคุกคามต่อเสรีภาพและคนในประเทศ มันจึงได้ทำการยกเลิกการอัปเกรดตัวเองและได้ปิดระบบไปทันที ก่อนที่แม็กและทุกคนจะถูกพวก เอฟ บี ไอ บุกมาจับตัว ในเวลาต่อมาประธานาธิบดีจึงได้ต่อสายตรงมาคุยกับเบิร์กเพื่อถามเรื่องทั้งหมด ซึ่งเบิร์กเนี่ยก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบต่อเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น รวมถึงถูกส่งตัวไปสอบปากคำเรื่องที่เขาอาจมีเอี่ยวกับเรื่องเอเชลอน หลังจากนั้นไม่นานแม็กและทุกคนเนี่ยจึงถูกปล่อยตัว โดยคนที่โผล่มาประกันตัวพวกเขาก็คือคามิล่านั่นเอง โดยทั้งหมดจะไม่ถูกดำเนินคดี เนื่องจากว่าทางการเนี่ยไม่อยากจะให้เรื่องนี้มันแพร่งพรายไปถึงหูของประชาชน คามิล่าเลยอธิบายว่ามูลเลอร์เนี่ยเป็นคนส่งเธอมาประกันตัวพวกเขา และเธอเนี่ยก็นำเงินจำนวนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทมาให้กับแม็ก ซึ่งมันเป็นเงินที่เขาได้แจ็คพอตตอนต้นเรื่องนั่นเอง โดยมูลเลอร์เนี่ยบอกว่าแม็กสมควรได้มันเป็นรางวัล แม็กเลยตัดสินใจสานสัมพันธ์กับคามิล่าโดยการชวนเธอออกไปเที่ยว ซึ่งเธอเนี่ยก็ตอบตกลง จากนั้นยูริก็ได้ส่งข้อความมาแสดงความยินดีกับแม็ก และได้เผยให้เราได้เห็นครับว่าแท้จริงแล้วยูริเนี่ยเป็นคนของทางการรัสเซียที่ถูกส่งตัวมาหยุดยั้งภัยความมั่นคงของโลกอย่างเอเชลอนนั่นเอง และหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปทั้งหมด ห้าจุดเจ็ด คะแนน ส่วนคะแนนจากเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ